สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาเพื่อนๆ FC มาเที่ยวตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ เรามาอยู่ที่ร้าน เนื้อโคขุนย่างเนยนะคะเพื่อน เราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับมาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ว้าว อันนี้เป็น คนที่คนสุรินทร์เลยไหมคะลูก
อ๋อใช่ครับ
เป็นคนสุรินทร์เลยนะคะ
โคขุนย่างเลยนะครับผมมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะครับ
โคขุนย่างเนยของคุณชื่ออะไรนะคะ
อ่า แม็กครับแม็กครับ
ชื่อแม็กนะคะ มี โคขุนแบบไหนคะแม่ยังไม่เข้าใจเรื่องที่ทำมาทำย่างเนี่ย เป็นโคขุนอนามัยหรือว่ายังไงคะ
เป็นโคขุนของ สุรินทร์นี่ครับก็คือ
เป็นฟาร์มไหนบอกฟาร์มได้ไหมคะลูก
ไม่ได้ซื้อจากฟาร์มครับ
ไม่ได้ซื้อจากฟาร์มคือเราทำเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ ไม้ละ12 บาทใช่ไหมคะ
สองบาท 12 บาทครับ
12 บาททั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ
หมูไม้ละ10 บาทครับ
หมูไม้ละ10
ครับ
โคขุน ไม้ละ12 บาทนะคะ แม่ ไม่ค่อยถนัดเรื่องเนื้อเพราะว่าแม่ไม่ทานเนื้อนะคะแต่ว่าก็อยากสัมภาษณ์หนูนะคะนี่
อ๋อครับ
ค่ะนี่นะคะเพื่อนน่าทานมากเลย โคขุนนี้ เลี้ยงแบบยังไงคะ เราให้อยู่ในฟาร์มดูแลอย่างดีเลยค่ะยิ่งไง ที่ว่าโคขุนที่นำมาทำ แบบ
เท่าไหร่นะ สี่
โกฮังบุฟเฟ่โคขุนนะคะเพื่อน ร้านโกฮังนะคะ เพราะว่าเราจะมีเดี๋ยวนี้จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะก็ จะเลี้ยงโคขุนเยอะนะคะเพื่อน ก็จะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะโคขุนนะคะ โคขุนย่างเนยนี้มีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะน้ำจิ้มหรือยังไง
น้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้านครับ
สูตรของทางร้านเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ย่างเนยนี้เราใส่อะไรบ้างพริกไทยดำใช่ไหมลูก
ใส่เกลือใส่พริกไทยดำให้ได้รสชาติของความหอมครับ
หรือยังไง มีการหมักอะไรไหมหมักนานไหมครับ
ไม่ได้หมักเลยครับเป็นรสชาติของเนื้อเพียวๆเลยครับแค่มาปรุงรสของพริกไทยดำแล้วก็เกลือครับ
น้องโปรโมทร้านของน้องได้นะ ร้านของน้องน่ะร้านใหญ่ได้นะโปรโมทได้นะคะเพราะว่าโปรโมทเข้าช่องใหญ่ได้นะเพราะว่าช่องแม่ได้
อ๋อครับ
ให้ไปที่ร้านของหนูน่ะ ร้านใหญ่โปรโมทได้นะคะ
อ๋อ โปรโมทได้นะครับ
ค่ะโปรโมทเข้าไปเลยนะคะจะได้
ครับย่างเลย
แนะนำให้ ไปที่ร้านนะคะ ถ้าอยากนั่งทานที่ร้าน ก็ไปที่ ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
ซักโกอังอยู่ตรงซอยสปีดตรงข้ามโอชิเน่ครับ
ซักโก
ซักโกอังโกบุฟเฟ่โคขุนครับ
อัง บุฟเฟ่โคขุนอยู่ที่ซอยสปีด
ครับ
เนื้อโคขุนนะครับมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับพี่ครับ
ใกล้ โอชิเน่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เพื่อนๆก็ไปหาทานได้เลยนะเปิดกี่โมงคะลูก
4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็นถึง6 ทุ่มใช่ไหม
ถึง 4 ทุ่มครับ
ถึง4 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ โกฮังนะคะ บุฟเฟ่โคขุนนะคะไปหาทานได้เลยนะคะเพื่อน อยากไปนั่งทานที่ร้าน ก็ไปได้นะคะอยู่ที่สปีด ไปหาทานได้เลยหรือก็มีตลาดนัดนี้หนูมากี่วันครับผม
เพิ่งมาลงวันแรก
เหรอเพิ่งมาวันแรกเหมือนก็มาสัมภาษณ์วันแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> วันนี้อยากจีบ เนื้อขุน โคขุนนะคะวันนี้ <laughs> ในใจอ่ะก็เลยตัดสินใจมารีวิววันนี้นะคะ โคขุนของสุรินทร์นี้มีชื่อเสียงมากเลยนะคะเพื่อน เข้าชื่อระดับ5 ดาวเลยนะคะเพื่อน FC ซักโกฮังบุฟเฟ่โคขุนน้องมีเฟซบุ๊กด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจำได้เลยครับ
เฟซบุ๊กซักโกฮังบุฟเฟ่โคขุนนะคะ แล้วก็ มีไลน์แมนไหมคะ
มีครับ
มีไลน์แมนหนูมีนามบัตรให้ด้วยนะเดี๋ยวแม่จะลงไลน์แมนให้ใต้คลิปนะคะ ขออะไรขอนี้ด้วยอันนี้น้องก็จะขาย ทั้งเนื้อทั้งหมูเลยนะคะเพื่อน ก็ สำหรับโคเนื้อโคขุนก็จะ12 บาทนะคะเนื้อหมูก็จะ10 บาทนะคะ ไปทานได้สะดวกทานที่ร้านซักโกฮังบุฟเฟ่โคขุนก็เปิดบริการที่ ใกล้ ใกล้สปีกใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใกล้สปีก ตรงโรงแรมไหนนะใกล้สปีกแม่ก็
ตรงข้ามโอชิเน่ครับ
ตรงข้ามโอชิเน่นะคะใกล้สปีกตรงข้ามโอชิเน่นะคะก็ไปที่ ซักโกฮังบุฟเฟ่โคขุนได้นะคะที่ร้านก็จะเปิดบริการตั้งแต่ 16 นาฬิกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
16 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มนะคะเพื่อน ก็บริการที่ร้านได้เลยแล้วก็ของน้องก็จะมีที่ตลาดนัด วีรวัฒน์โยธิน น้องเพิ่งจะมาขาย ประเดิมวันนี้วันแรกนะคะเราก็มาสัมภาษณ์น้องเลยนะคะ ก็ หาทานกันได้นะคะ ก็จะมีตลาดนัด วัน พุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าน้องจะเลือกกี่วันหนูจะมากี่วันนะลูก
ก็น่าจะลงตลาดทุกวัน
ลงตลาดทุกวันนะคะเพื่อนๆก็หาได้เลยนะคะ ไม้ละ12 บาทนะคะ หมูก็ไม้ละ10 บาทนะคะ ผมหน้า อันนี้ที่น้องทำไว้แล้วนะคะ ก็จะเตรียมย่างนะคะเพื่อน FC ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC มาชม เนื้อขุน เนื้อโคขุนย่างเนยนะคะ ก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ ขอทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิป โคขุนย่างเนยในวันนี้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะผม ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ พอดีมีสายเข้ากระทันหันนะคะ เราจะให้ชมบรรยากาศ โคขุนย่างเนยต่อ จนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจ ติดตามชมคลิปของเราในวันนี้ มาชมคลิปกันต่อให้จบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ